ดีลูกค้าให้มารีวิวนะครับว่าเจ้า ThinkPad ตัวนี้สเปคเป็นยังไงบ้างขายเท่าไหร่อ่ะ วันนี้เป็น ThinkPad นะครับก็สภาพก็ถือว่าประมาณนี้เลยนะครับมีรอยถลอกบ้างนะครับ ตัวนี้ บางนะครับนี่ บางมากนะครับสวยด้วยนะครับ มีรอยถลอกตามอายุการใช้งาน เปิดเครื่องปุ๊บ นี่นะครับ นี่นะฮะ เปิดจะประมาณนี้เปิดเครื่องเร็วไหมนี่นะครับ ตัวนี้ผมตั้งราคาไว้ที่ 5,500 บาทนะครับเพราะว่าได้เป็นแรม 16 นะครับตัวนี้ได้เป็นแรม 16 นะครับ เป็น Lenovo ThinkPad Core i7 นะครับตัวนี้เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับนี่ว่ามันเร็วมันใช้งานได้ดีไหมสำหรับท่านใดที่จะเอาไป สายชาร์จนะครับนี่นะครับ สายชาร์จของเขานะครับ นี่เปิดเครื่องขึ้นมาจะประมาณนี้เปิดเครื่องเร็วปิดเครื่องเร็ว มีคาราโอเกะติดเครื่องมาให้เรียบร้อย มาดูสเปคของเขาก่อนนะครับสเปคที่ได้ไปก็จะเป็น Core i7 Gen 8 นะครับผม RAM 16 GB นะครับ RAM แรงเลย สามารถพับได้แบบนี้เลยนะครับตั้งตรงแบบนี้ได้เลยนะครับ เร็วแรงรับประกันให้เลยนะครับผมใครที่ได้ไปตัวนี้ นี่นะฮะ RAM 16 Core i7 Gen 8 เครื่องสวยนะครับ มาดูสำหรับพี่ๆที่จะเอาไปเปิด YouTube ว่ามันจะลื่นไหม เอาไปใช้งานมีอินเทอร์เน็ตปล่อยจากโทรศัพท์ นะครับผม มา เช็คให้ดูกันเลยนะครับผม เอากันตรึมดีกว่าเนาะจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวจะเร่งแบบ Full HD ให้เลยนะครับผม นี่ครับเลื่อนก็คือดันนิ้วแบบนี้ครับก็จะไปเลยนะครับนี่เอา อันนี้ติดโฆษณาแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ยโฆษณาเยอะแท้ อ่ะเดี๋ยวเร่งความละเอียดก่อนนะครับอันนี้720นะครับ ล่ำไป 4K เลย <laughs> อันนี้ 4K นะครับ 2160p นะครับเอา 1,800 พอเนาะที่เราเล่นกันนี่อันนี้ 1,800 นะครับ มานี่เอา นี่นะครับ นี่อันนี้เร่งนี่ครับเร็วไหมพี่น้อง อ่ะเปลี่ยนให้ดูแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ โอ้เสถียรครับนี่ครับ
ครับช่วงนี้
เตะมาเตะมาเลยครับขอให้มีอินเทอร์เน็ตนะครับนี่ครับ นี่ครับ พอได้ไหมแบบนี้ ใครที่สนใจทักมาได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่เอา โอ้นะครับเสถียรมากเพราะว่าได้แรม16นะครับเป็น Core i7 Gen 8นะครับผมถือว่าสวยๆเลยนะครับเครื่องบางเฉียบจอขนาดประมาณ13นิ้วนะครับผมนี่นะครับ เล็กๆกระทัดรัดครับผม พอร์ตเสียบก็จะมีเป็น VGA ให้นะครับผมตัวนี้เชื่อมต่อได้สบายเลยนะครับคาราโอเกะที่ติดมาให้มาเดี๋ยวมาเปิดดูหน่อยว่ามันจะเสถียรไหม ดับเบิลคลิกครับผม นี่มาแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับ ก็พิมพ์เล่นได้เลยนะฮะ นี่นะครับผมสมสารพิเศษหน่อยสิมีไหม นี่ครับผม นี่เอา นี่เป็นไง <laughs> แจ๋วไหมพี่น้อง 5,500 บาทครับใครหาสเปคแรงสเปคดีแบตเตอรี่เก็บไฟนะครับทักมาได้เลยตัวนี้ 5,500 บาท ThinkPad Lenovo Core i7 Gen 5 i Gen 8 RAM 16 ตัวนี้รับประกันให้ 1 เดือนนะครับผมมีปัญหานะครับเครื่องดับเครื่องช็อตนะครับขออย่างเดียวอย่าตกอย่าจมน้ำ รับประกันให้ 1 เดือนนะครับผมสายชาร์จมีให้ สนใจทักมาครับผมในราคา 5,500 บาทเครื่องเร็วแน่นอนตัวนี้ครับ